แต่ก็เล่นต่อไป เฮ้
Stray radio signals keep pinging the array.
เราคุยกับใครดี
Gonna try. There's no time to waste when there's work to be done.
สวัสดีพวก
I'd gladly lay down my life if humanity
Excuse me.
carry food with
อ๋อ เรามีภารกิจอยู่ นี่หว่า
End up eating some pretty questionable things to stay alive.
ต้องเดินหา เราต้องการ Rat Away ใช่ไหม โอเค เราก็เดี๋ยวเพิ่ม Rat Away สักหน่อยเนาะ อยู่ที่ไหนนะ การตั้งค่าหรือเปล่า สูตรโกงเรา ชิ terminal Rat Away Rat Away เอ๊ะไม่มีอะไร ข้างนี้ก็ไม่มี เก็บหมดละ โอ้ย เน็ตหมุนติ้วๆอีกละ ทำไมแบบนี้เนาะอินเทอร์เน็ต แย่ที่สุดเลย จะไลฟ์ทั้งทีก็มีแต่อาการหมุน Quest Speak to Brotherhood Square เราลงไปด้านล่างเนาะ เอ๊ะ นี่อะไร อ๋อ Power Armor โอเค ลงไปก่อน ด้านนอกหรือด้านในวะ นี่ปะ ไม่ใช่ดิ มี หลังกำแพง
I wish they'd let me have a gun. Cockroach Beacon just laughed at me.
ด้านนอกนี่ สวัสดีครับผม
Well, hello.
Reporting for duty, ma'am.
เอ้า เด็กเลยเนี่ย เธอรู้ภารกิจแล้วใช่ไหม
You know the mission?
I'm to observe as you purge an area of undesirables to cleanse the Commonwealth, ma'am.
อยู่ใกล้ๆฉันไว้เราจะได้เอง
Stay close, kid. You'll do fine.
Affirmative, ma'am. Here's the location, ma'am.
เอ๊ะมันให้ไปทำอะไรเนี่ย โอ้โห อยู่ไกลเลย เดินเอาดีไหม จะได้เจอนั่นเจอนี่ เดี๋ยวเดินเอาดีกว่าเนาะ โอเค มีกระสุนเหลือเท่าไหร่108เดี๋ยวหาที่กระสุนเยอะๆแต่ไอ้ที่กระสุนเยอะๆมันไม่มี เขาเรียกว่าอะไรไม่มี legendary ดิ มันใช้ยาก งั้นก็ใช้นี่ไปก่อนเนาะ ไอ้ที่แรงๆเอาไว้ก่อน
Not every day that wires out into the
มันก็เรียกเราแม่แม่อยู่นั่น <laughs> เฮ้ย นี่เมืองหรืออะไรวะเนี่ย ที่นอนด้วย
I don't see why everyone isn't out to eradicate this rubbish.
เอาละเดินต่อ เสียงอะไร อ๋อเสียงหุ่น
And here they come.
I want to be the best laser rifle shooter in the Brotherhood.
ฮะ
Atomic Dreams is still hanging in there.
คนข้างในด้วยไม่เอาดีกว่า <laughs> เดี๋ยวไป เจอพวกไรเดอร์
Atomic Dreams is still hanging in there.
ยุ่งอีก
Old Rusty's as steady as ever. Let's give him a hand, huh?
เอาอ๋อนึกว่าจะแครช
What a race! What a race!
เดินทางต่อครับพวก ไปกันเลยครับพวก อยู่บนเรือนั่นมีอะไรวะ
After this, I can't wait to start live weapons.
น่าจะเก็บเอายาก่อน เก็บเอายาสักนิด ของดี ของทำยา เฮ้ย อะไรตกใจหมดเวนเอ้ย หัวมัน เอา ทำไมมันเล็งใส่กระโดงอ่ะ หัวอยู่ไหนอ่ะอ๋อนี่ไง เอาดิ ยิงต่อ เรียบร้อยมึง เอา เก็บศพมันหน่อย มันหายไปซะงั้น โถ่เว้ย เอาเวรกรรมเวร กรรมเวรกรรม
I was lucky enough to find him.
ตามไม่ทันนะเฮ้ยเสียงอะไรเสียงหมา เฮ้ย เสียงอะไรอะ เสียงซอมบี้ดิ เหมือนจะอยู่ด้านในนะ ว่าแล้วมามึงซอมบี้ ทีเดียวมึง
I'm glad you came I take on missions like this on my own.
ไม่ต้องลีลา วิสกี้ อะไรเนี่ย อ๋อเดี๋ยวย่อยอาวุธหน่อยดีกว่าเก็บอะไรมามั่งอะ ย่อยอาวุธ เอาเศษเหล็กมาใช้ ถือไว้ก็หนักย่อยให้หมด เอ๊ะเราปรับแต่งอาวุธเราได้ยังเนี่ย .50 caliber โอ้โหมันแรงขึ้นตั้งเยอะเลยนะ ถ้าเปลี่ยนเป็น.50 ตอนนี้เราใช้อะไรอยู่วะ เดี๋ยวนะ .308 เหรอ 50เปลี่ยนไปใช้กันแล้วกัน บาโล ลองฟันเนล ทำไมระยะมันสั้นลงอ่ะ ลองพอร์ตล่ะ เอ้า มีอะไรให้ใส่ก็ใส่ไปวะ ไม่เห็นจะดีขึ้นเลย สโคปล่ะ เอ อัตรายิงมันแค่2โคตรกากอ่ะ ว่าทำยังไงมันก็กากอยู่ดีอะ ช่วยไม่ได้นะ ไม่ใส่ดีกว่าเว้ยเปลืองของ เปลี่ยนมาทำอะไรดี โอ้กระสุนเยอะเลยว่ะ Institute Pistol อ๋อต้องใช้ไซอันเหรอ ตายยิง66โอ้โห automatic นี่ก็ไม่ดี อันนี้ย่อยดิ นี่ก็ย่อย38โอ้ยไม่มีอะไรที่เพิ่มอะไรให้กูได้เลยอะไรวะเนี่ย ใช้กันนัดอีกระดับก็เปลี่ยนไม่ได้อยู่ดี นั่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้อะไรวะเนี่ยกู อ๋อใช้อะไรดี นี่กระสุน ถ้าจะไม่ใช้ก็เสียดายเนาะ สิง701ลองบ้าเราช็อต เอา ใส่ให้มันไป ระยะยิงใกล้กว่าเดิม ก็เสียงน่าจะเบากว่าเดิมนะ ใส่นี่แหละ Legendary เฮ้ยมี two shot ด้วยว่ะ โอเค two shot น่าจะแรงใช้ได้ โอเค ตัวไหนนะที่เราปรับเมื่อกี้ นี่ป่ะ ไม่ใช่ดิ ต้องเป็น.38โอเค เดี๋ยว save เกมกัน เอาละไปทำภารกิจกันต่อได้ครับผม เฮ้ยหุ่นยนต์ตัวนี้อะไรวะ เดี๋ยวลองไปคุยหน่อย ว่าไงหุ่นสีฟ้า ทำอะไรอยู่แถวเนี้ย
Move along, citizen.
เฮ้ยเสียงอะไร เอ้าเกม crash หรือเปล่าเนี่ยอ่ะ ไม่ crash ครับ